มาแล้วครับขบวน 558 นะฮะ ก็ผ่านบ้านไผ่ 17:22 นาทีนะฮะ วันนี้ถือว่ากลับเร็วมากนะฮะปกตินี่ไม่ค่อยได้ถ่ายนะฮะขบวนนี้ <laughs> เพราะว่า กลับมืดนะฮะมาก็มาดึกนะฮะกลับก็กลับค่อนข้างดึกนะฮะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายนะฮะ วันนี้กลับเร็วนะครับก็เลยได้ถ่ายนะฮะ558นะครับ ได้ QSY 5216 นะฮะ ทำขบวน 558 กับมัตตพุทธนะครับ ส่วน 557 ก็ออกมาแล้วนะก็หน้าเหมือนเดิมมาดึกนะ 557